สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาให้ทุกคนดูสิ่งของสิ่งหนึ่งนะคะ เราจะมารีวิวก็คือ ถ้าถ่ายตรงไม่ตรงก็ขออภัยด้วยนะคะ ก็คือลำโพงที่สามารถบันทึกเสียงได้นะคะ แต่ว่าตัวนี้ไม่ได้ซื้อเองนะคะ ได้มานะคะ มีคนให้ต่อมาอีกทีหนึ่งนะคะ เป็นแบบนี้ค่ะทุกคนนี่ สามารถถอดแบตได้ด้วยนะคะ แกะฝาหลังออกได้ แกะได้แต่ว่าเราไม่แกะนะคะ เนี่ยมันมีรอยแกะอยู่ ไม่รู้ว่าใช้มือแกะได้หรือเปล่า หรือว่าแบบว่าต้องใช้อะไรแกะนะคะ แต่ว่าลองใช้มือแงะดูแล้วตอนนี้มันยังไม่ออก ออกนี่ไง ออกแล้ว มันมีที่แกะอยู่ โอเคค่ะ ก็มันสามารถ เวลาจะบันทึกเสียงเนี่ย เราต้องหาเมมมาใส่ให้เขานะคะ เนี่ย memory card เราใส่ไว้แล้ว เรามีอยู่อันหนึ่ง ถ้าไม่หาเมมก็นี่ มีที่เสียบแฟลชไดรฟ์ค่ะ เราก็หาแฟลชไดรฟ์มาเสียบให้เขาแล้วก็บันทึกเสียง เดี๋ยวเราจะมาลองเปิดกันดูนะคะ นี่อันนี้เดี๋ยวก่อนนะ จะบอกก่อน นี่คือปุ่มตัวเลข 1 2 3 4 5 6 7 8 9แล้วก็ตัวนี้คือปุ่มอะไรไม่รู้ แล้วก็ตรงนี้เลข0แล้วก็ตรงนี้เป็นปุ่มเอาไว้เปลี่ยนโหมด มีโหมดวิทยุกับโหมดฟังเสียงที่เราบันทึกนะคะ ก็คือถ้าเรากดค้างเนี่ย มันก็จะกลายเป็นบันทึกเสียง แล้วก็ที่นี่เป็นปุ่มไฟฉายนะคะ อันสุดท้าย โอเค เดี๋ยวเราจะมาลองเปิดกันนะคะ ยังไม่ได้มีที่ตั้งไม่ได้เอาที่ตั้งกล้องมานะคะ ก็ถ่ายมือเดียว โอเค เปิดแล้วเดี๋ยวเราจะมาลองบันทึกเสียงกันนะคะ กดตรงเนี้ยค้าง นี่ค่ะ นี่เราบันทึกเสียงแล้วนะคะ เป็นลำโพงที่สามารถเอาไว้บันทึกเสียงได้ ก็คือต้องบอกก่อนว่าไฟล์ที่มันอยู่ในเนี้ยเป็นไฟล์คุณภาพ .web แล้วก็โฟลเดอร์ที่เก็บเสียงก็ที่อยู่ในเมมนี้ก็จะชื่อโฟลเดอร์ว่าโฟลเดอร์ Record นั่นเองนะคะ ถ้าเวลาเราฟังเราอัดเสร็จแล้วเราจะหยุดแล้วก็กดตรงปุ่มเดิมไม่ต้องกดค้าง โอเคแป๊บหนึ่งนะ อันนี้เราลองบันทึกเล่นไว้บ้างแล้วนะคะ เดี๋ยว
นี่ไง กดตรงเนี้ยค้าง นี่ค่ะ นี่เราบันทึกเสียงแล้วนะคะ เป็นลำโพงที่สามารถเอาไว้บันทึกเสียงได้ ก็คือ
ตรงนี้ก็เป็นปุ่ม stop เนาะ ตรงแถวเลข 1
แล้วก็โฟลเดอร์ที่เก็บเสียงก็ที่อยู่ใน
ส่วนแถวเลข 6 ก็จะเป็นปุ่มถอยหลัง แถวเลข 9 ก็จะเป็นปุ่มเดินหน้า
ถ้าเวลาเราฟังเราอัดเสร็จแล้วเราจะหยุดแล้วก็กดตรงปุ่มเดิมไม่ต้องกดค้าง โอเคแป๊บนึงนะ อันนี้เราลองบันทึกเล่นไว้บ้างแล้วนะคะ
นี่ก็จะ
นี่ไงกดอัดแล้ว
นี่ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ อันนี้ตรงนี้ก็จะเป็นที่ปิดเปิดแล้วก็ volume นะคะ มีสายคล้องมือด้วย ส่วนที่ชาร์จแบตก็จะเป็น micro USB นะคะ เป็น Type A นั่นเอง ก็มีประมาณนี้นะคะทุกคน เป็นประมาณนี้เนาะ เครื่องบันทึกเสียงตัวนี้ แต่ว่าไม่รู้ว่าทุกวันนี้มันจะมีขายอยู่หรือเปล่า มันก็ไม่เชิงว่าเป็นเครื่องบันทึกเสียงหรอก เป็น จะเรียกว่ายังไงดี เป็นลำโพงที่สามารถบันทึกเสียงได้ แล้วก็จะฟัง Memory Card ฟัง Flash Drive ก็ได้นะคะ แต่ว่าไม่มีบลูทูธ แล้วก็มีเสาอากาศให้ด้วยนะคะ โอเค สำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะทุกคน สวัสดีค่ะ